เอาแล้วครับได้เวลาโอ้โหเนี่ย สดเลยนะครับเนี่ยครับนี่สีชมพูแป๊ดเลย
ใช่นี่บอกใช่นี่บอก
พอ ตักเลยครับใส่เลย
อืม
นี่เสิร์ฟ
เสือกินก่อน มะม่วงเดี๋ยวมากิน
กินมะม่วง อ่ะ โอเคครับ มายกมาเลย
เนาะ
เจปิดปะแก๊สนะเจปิด ปิดแก๊สไว้นะ
น้อยจังตัว มันเอาลงตั้งหุ่นเป็น
โอ้นี่น้ำจิ้ม
เอามะม่วง มะม่วงสุกชอบกินข้าวกับมะม่วงสุกด้วย
ข้าวเหนียวร้อนๆนั่นเนี่ยโอ้โหข้าวเหนียวร้อน ร้อน เจ๊กินเลย ไม่ต้องสวัสดีหรอกกินเลย มาละ
นะ ข้าวด้วยกันนะ
เอาเลย หมูฮ้อนแต่ข้าวเหนียว
อร่อยน้ำจิ้ม หวาน หอยสดหวาน
คู่หูยายเสริฐนะ ต้องคอยอารักขายายนะเนี่ย
ก็รักษายาย
โอ้
กินมะม่วงกับข้าว
เกลี้ยง เราจะเสริฐกินมะม่วงกับข้าวนะ
ชอบกินมะม่วงกับข้าวชอบกินของหวานหวานกับข้าว มะม่วง มะขาม น้อยนา แตงโม ต้องกินกับข้าว ถ้ามีมะม่วง ลูกนึงก็ ดีแล้ว เขาบอกว่าอะไร กินน้อยหนากับข้าวเหนียวกินมะม่วงข้าวเหนียว มันเป็นเหรอโอ้มันไม่ตีกันหรอกยายว่า กินข้าวปากได้หรอวะ คุณงูยาย มันไม่ตีกันหรอก กินได้หมด กินไม่เป็น กินไม่เป็นดอกบัว ทำไมจะกินไม่เป็น
มะม่วง ลองกินถั่วอีกครับ
หัวส้มมันหัวอะไรแล้ว
มะม่วง ป่ะเจ๊โอเคนะ
เดี๋ยว
ถั่วแล้ว
โอ้อันนี้มันถั่วคั่วไม่ใช่ถั่วต้ม ลูกสะใภ้เอามาจากเชียงใหม่ ถั่วต้มกินกับข้าว อร่อย สวัสดี FC ทุกคนนะ ติดตามยายเสริฐพาเซ่บหน่อยนะช่องยายเสริฐนะ ขอให้ทุกคนรวยๆเด้อทำงานก็ขอให้ได้เงินขอให้สุขภาพแข็งแรง ทุกคนนะ